สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวหัวฝักบัวรดน้ำจากไดโซนะครับ ซึ่งตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ วัสดุก็ผลิตจากพลาสติกที่ เนื้อก็พอใช้ได้นะครับ ที่หัวฝักบัวมีรูน้ำออกอยู่ ห้า แบบนะครับ ก็คือแบบ แรกเป็นแบบ shower นะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับเป็นแบบ cone นะครับ แบบที่สามนะครับก็จะเป็นแบบแฟลต แบบที่สี่ก็จะเป็นแบบ full แบบที่ห้าก็จะเป็นแบบเจ็ตนะครับ เราลองเอามาสวมกับตัวข้อต่อสายยางดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฉีดน้ำดูนะครับ โดยที่อันแรกเราจะไปที่แบบ shower นะครับ นี่นะครับแบบ shower นะครับ คราวนี้จะเป็นแบบ cone นะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะขีดเป็นวงกว้างอย่างนี้นะครับ มาดูแบบที่สามนะครับ เป็นแบบแฟลต น้ำก็จะเป็นแบนนะครับ ออกเป็นแบน นะครับ จะออกเป็นแบนๆ มาดูอันที่สี่นะครับ เป็นแบบฟูนะครับ ก็จะเป็นน้ำแบบตรงๆท่อใหญ่ๆนะครับ ก็ฉีดดู อืม ครับน้ำก็จะออกมาแบบนี้ มาดูอันสุดท้ายนะครับ เป็นแบบเจสนะครับ ก็จะเป็นน้ำตรงเหมือนกัน แต่ท่อจะเล็กกว่าครับ นี่นะครับน้ำตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบบ shower แบบ โคน แบบ แฟลต แบบฟู แล้วก็ แบบเจ็ต โอเคนะครับ อีกทีหนึ่ง shower โคน แฟลต ฟู แล้วก็เจ็ต จากที่ใช้มานะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เพราะว่า หกสิบ บาทเนี่ย เรายังสามารถล็อกน้ำได้ด้วยนะฮะเนี่ย อย่างนี้นะครับ เราสามารถล็อกน้ำได้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ต้องมากดเลยนะครับ มีตัวล็อกน้ำด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่มองหาในส่วนของ ฝักบัวรดน้ำต้นไม้นะครับ ที่ราคาไม่แพงและคุณภาพพอใช้ได้นะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ฝักบัวรดน้ำของ Daiso นะครับ ราคาแค่ หกสิบ บาทครับ
สามารถสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ ก็ไปกดช็อปกันได้เลยครับ